ชาวพุทธผู้ใจบุญ ช้ำใจมากนะ จะไปทำบุญอะไรที่ไหนเนี่ยคิดแล้วคิดอีกถามแล้วถามอีกเฮ้ยมันไว้ใจได้หรือเปล่าวะเอ๊ะพระ รูปนี้วัดนี้มีข่าวหรือยังกังวลอยากทำบุญไหมอยากแต่กังวลเพราะว่าแม้แต่พระที่เรา คิดมาตลอดนะว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือท่านทำเพื่อคนอื่นเสียสละเพื่อคนอื่นแต่พอมาความจริงมีการเปิดเผยเนี่ยหลายคนก็แบบโอ้ลมจับนะคะ <laughs> เพราะว่าทำบุญไปเยอะ ทำบุญไปเยอะทำบุญทั้งกับพระทำบุญทั้งกับวัดก็มีเหมือนกันเนี่ยนะคะก็อยู่ในช่วงเวลาของความการทำใจนะคะคือทุกวันนี้เนี่ยเรามีช่องทางในการทำบุญหรือว่าการบริจาคนะคะเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือว่าการทำความดีเนี่ยผ่านการบริจาคหลายช่องทางคนไทยใจบุญค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็น บริจาคทำบุญโดยตรงกับวัด นะคะการทำบุญโดยตรงกับวัดก็มีหลากหลายรูปแบบเหมือนกัน หยอดตู้นะคะหยอดตู้ก็มีนะคะบางวัดก็จะมีการฉันเคยได้ยินมานะมีการสัมปทานตู้ของวัดเลยอะ <laughs> มีการสัมปทานตู้ของวัดเลยแล้วก็มีการแบ่งอะไรรายได้อะไรกันก็ว่ากันไปมีคนเข้ามาบริหารจัดการนะคะหรือว่า ใส่ซองนะคะใส่ซองทำบุญให้กับวัดโดยตรงหรือ บางคน ทำบุญกับพระโดยตรงก็มีเพราะเราเชื่อมั่นว่าพระรูปนั้นนะคะจะนำเงินที่เราทำมาหากินอย่างสุจริตเนี่ยเอาไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่นนะคะก็บริจาคให้กับพระโดยตรงหรืออีกช่องทางหนึ่งหลังๆเรียนใช้ช่องทางนี้บ่อย น่าจะเกือบทุกครั้งในการทำบุญที่วัดก็คือการบริจาคผ่าน e-Donation คือสแกน QR code ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร เราได้ทำบุญแล้วก็เข้าบัญชีของวัดโดยตรงเลยนะคะไม่ได้เข้าบัญชีส่วนตัวไม่ได้เข้าบัญชีส่วนตัวของพระรูปใดเป็นการบริจาคผ่าน e-Donation และเราก็ยังได้รับการลดหย่อนภาษีด้วย ช่วงปลายปีเนี่ย ตอนที่คุณไปทำเรื่องภาษีมันดีมากเลยนะคุณเพราะว่า เขาจะรวบรวมให้หมดเลยว่าคุณไปทำบุญที่วัดไหนเงินเท่าไหร่ มาหมดเลย แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่ามันก็จะอยู่ในระบบแล้วก็ระบบก็จะจัดการคำนวณเรื่องของภาษีอะไรให้นะคะอีกรูปแบบหนึ่งในกรณีของการลดหย่อนภาษีนั่นก็คือทางวัดจะออกใบอนุโมทนาบัตรให้ เป็นกระดาษอะคุณ ก็มีลายมือเขียนนะว่านันทิยาจิตตโสภาวดีบริจาคเงิน1 ล้านบาทนี่นะ <laughs> บริจาคเงิน1 ล้านบาทให้กับวัดกอไก่นะคะงั้นก็จะเอาใบอนุโมทนาบัตรนี้เนี่ย ตอนที่ทำภาษีก็จะเอาไป ยื่นนะคะเป็นหลักฐานว่าเดี๋ยวทำบุญกับวัดนี้1 ล้านบาทก็เอาเงินจำนวนนั้นเนี่ยเอาไปทำการลดหย่อนภาษีได้ด้วย นะคะแล้วก็เก็บเป็นหลักฐานเอกสารนั้นไว้แต่กรณีของการออกใบอนุโมทนาบัตรนี่แหละเป็นปัญหาที่มันอยู่ในบ้านเรามานานนานและ มันเป็นช่องทางให้คนทุจริตค่ะคุณ เคยได้ยินไหมคะหรือบางคนเคยทำไหมคะ คือไม่ได้บริจาคเยอะขนาดนั้นน่ะแต่ไปขอให้ทางวัดออกใบอนุโมทนาบัตรให้เช่นยกตัวอย่าง ทำบุญ 1,000 บาท แต่ไปบอกว่าช่วยเขียน 10,000 บาทได้ไหมคะ หรือบางคนไม่ได้ทำบุญแต่รู้จักกับวัด นะรู้จักกับคนที่ทำเอกสารช่วยออกใบอนุโมทนาบัตรเท่านี้ให้หน่อยได้ไหม จะได้เอาไปลดหย่อนภาษี แล้วเขาก็จะเก็บใบอนุโมทนาบัตรนั้นไว้แล้วไปเป็นหลักฐานให้กับสรรพากรนี่คือการทุจริตอย่างหนึ่ง สรรพากร รู้ช่องว่างตรงนี้ค่ะล่าสุดออกมาเรียบร้อยแล้วอันนั้นเห็นด้วยมากกับข่าวนี้นะคะเพราะว่ามันจะช่วยปิดช่องทางการทุจริต ได้หลายอย่างเลย อธิบดีกรมสรรพากรคุณปิ่นสายสุรัสวดีนะคะมีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเรื่องของการพัฒนาวิธีการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับการบริจาคให้กับวัดวาอารามต่างๆโดย จะต้องใช้ผ่านระบบ e-Donation ของกรมสรรพากรเท่านั้น ถึงจะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ นะคะโดยตอนนี้รัฐบาลเขาต้องการจะพัฒนา Digital Government ยกระดับการให้บริการแล้วก็ว่ากันไปเพราะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็นแบบ ออนไลน์หมดแล้วแล้วก็เป็นดิจิทัลหมดแล้วซึ่งมันง่ายมากนะคะโดยเฉพาะกับคนที่จัดการเรื่องของภาษีคุณแทบไม่ต้องเก็บเอกสารอะไรอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างมันไปเข้าระบบหมดเลยซึ่งเขาก็อยากให้มันเกิดขึ้นกับเรื่องของการบริจาคเงินเข้าวัดด้วยโดยความตั้งใจนี้ก็คือว่าเขาต้องการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่บริจาคให้กับวัดวาอารามมูลนิธิสมาคมกองทุน นะคะ ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้อย่างสะดวกรวดเร็วและโปร่งใสนี่ประเด็นสำคัญเรื่องความโปร่งใสโดยคุณไม่ต้องเก็บหลักฐานการบริจาค อีกแล้วและคุณจะได้รับเงินคืนภาษีที่รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ลดภาระในการที่วัดวาอารามต่างๆจะต้องมีการจัดทำเอกสารแล้วก็ไม่ต้องมาเก็บหลักฐานเป็นกระดาษอีกต่อไปและส่งเสริมความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสของหน่วยงานนั้นๆโดยเฉพาะวัดวาอารามต่างๆด้วยนะคะโดยการปรับปรุงกฎหมายนี้ก็จะเป็นการกำหนดให้การบริจาคให้กับวัด มูลนิธิสมาคมกองทุนและองค์การต่างๆซึ่งผู้บริจาคได้รับสิทธิหักลดหย่อนเงินบริจาคหรือหักรายจ่ายการบริจาคจะต้องใช้ระบบ e-Donation ของกรมสรรพากรเท่านั้นค่ะแปลสั้นๆง่ายๆก็คือว่า ไอ้กระดาษอนุโมทนาบัตรใช้ไม่ได้อีกต่อไป นะคะถ้าคุณจะต้องการลดหย่อนภาษีต้องเป็น e-donation เท่านั้นโดยจะมีผลตั้งแต่ 1 มกราคม 2569 เป็นต้นไปนะคะอ่ะสรุปสั้นๆง่ายๆอีกครั้งว่า ปัจจุบัน เวลาวัดจะนำมาใช้สิทธิ์หักรายจ่ายนะคะมีทั้งระบบ e-donation และการออกใบอนุโมทนาบัตรด้วยมือซึ่งการออกด้วยมือที่คุณเขียนเนี่ยมันจะเป็นช่องทางของการทุจริตคอร์รัปชันได้ดังนั้นสรรพากรจะให้ใช้แค่ e-donation เท่านั้นโดยวัดที่ยังไม่ได้ใช้ระบบดังกล่าวต้องไปลงทะเบียน กับกรมสรรพากรรวมถึงธนาคารด้วยนะคะแล้วญาติโยมเวลาจะทำบุญและต้องการจะลดหย่อนภาษี เอาโทรศัพท์มือถือสแกน QR code เลยค่ะแล้วก็มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะมันก็จะขึ้นมาว่าคุณต้องการ เอาข้อมูลนี้เชื่อมโยงกับสรรพากรลดหย่อนภาษีหรือไม่คุณก็ติ๊กไปถ้าคุณต้องการนะคะคุณบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะ20 30 10 บาท5 บาท9 บาท19 29พอถึงปลายปี มันก็จะไปรวมอยู่ในฐานระบบ ของคุณนะว่าทั้งปีนั้นเนี่ยคุณ โอนเงินให้กับวัดนี้วัดนั้นเท่าไหร่แล้วบัญชีนั้นเนี่ยก็จะเป็นบัญชีของวัดด้วยนะคะนี่แหละคือข้อดีนะที่จะทำให้เราสะดวกด้วยนะคุณไม่ต้องมาเก็บเอกสารและข้อดีที่สุดมากๆก็คือว่าป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันที่จะเกิดขึ้นกับทั้งตัวของวัดแล้วก็ตัวของผู้ที่จ่ายภาษี จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเอาเอกดาษใบอนุโมทนาซึ่งบริจาคจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เอามาลดหย่อนภาษีได้อีกต่อไปแล้ว